วันนี้เรามากันที่วัดสรรพยานะครับ จังหวัดชัยนาท เดี๋ยวจะมาดู สักการะอะไรแปลกๆใหม่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่วัดนี้มีอะไรแปลก เดี๋ยวเราจะเฉลยตอนหลังนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเส้นทางไปวัดครับ มันจะเป็นแม่น้ำหรือเปล่าตรงนี้ วัดสรรพยาอำเภอชัยนาท ฝนลงเม็ดนะครับ โอ้ยโอ้ยจะทำได้ไหมเนี่ยคลิปเนี่ย นี่ครับที่วัดสรรพยา ตอนแรกมาเจอก็เจอนี่ครับหลวงพ่ออะไรเราไปดูกันครับ ฝนก็ตกนะเนี่ย กองอำนวยการ นี่ครับได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันนะครับ หลวงปู่เฟื่องครับหลวงปู่เฟื่อง นี่ครับ คาถาบูชาหลวงปู่เฟื่องครับวัดสรรพยา อืม อืมปิดทองครับ นี่ครับ พระประหลัดเฟื่องธรรมโชติ เหรียญที่ท่านสร้าง นี่ครับ รอบๆวัดสัพยา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์ครับมีอะไรก่อนที่จะไปเจอสิ่งแปลกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้ รับรองต้องตื่นตาตื่นใจหรือไม่เคยเห็นที่ไหนมาแน่ เดี๋ยวเราไปดูครับเดี๋ยวเราตอนนี้เราเข้าไปที่โบสถ์กันครับ ที่โบสถ์
อนุกัมปัง อุปาทายะ
นี่แล้วพอเราเราเราคลุมผ้าให้บูชาแล้วพอเรากราบเสร็จปุ๊บเนี่ยบูชาที่คลุมผ้าให้เราคลุมผ้าให้เราแล้วเราก็ยิ้มนะเออเสร็จแล้วเราก็
ประมาณนี้ครับที่วัดนี้
เมื่อกี้นะ
นี่ครับเราไปตรงที่อุโบสถ หลังเก่าครับ มีอะไร อุ้ยตื่นเต้นจัง มาที่วัดนี้ครั้งแรกครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ บริเวณรอบๆวัดจะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ นี่ครับประวัติวัดสรรพยาวัฒนารามเดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆนะครับ วัดสรรพยาวัฒนารามตั้งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดหมู่ที่สี่บ้านสัพยาตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท เดิมชื่อวัดเสาธงหินหรือวัดวังวัดวังหิน มีที่มาจากหน้าวัด ซึ่งตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยก่อนเป็นวังน้ำวน น้ำหมุนเป็นเกลียววน เห็นเป็นเสาหินจึงเรียกชื่อวัดเสาธงหินหรือวัด วังหินมีหลวงพ่อเขียวเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก รูปแรก ต่อมามีชื่อเสียงด้านคาถาอาคมและวาจาสิทธิ์ หลวงพ่อเขียวเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนะครับ และเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเฟื่องด้วย สิ่งสำคัญได้แก่กลุ่มอาคารด้านทิศเหนือประกอบด้วยวิหารน้อย อาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดสามห้องก่ออิฐถือปูนหลังคาจั่วทรงไทยเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องดินเผามีผนังทั้งสี่ด้าน ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปแสดงปาฏิหาริย์ ลิกรุณามหาพระมหากัสสปะตามพุทธประวัติที่ปรากฏ ในปฐมโพธิกาปฏิเฉทที่ ยี่สิบเจ็ด ธาตุวิภัชนะปริวัติ การแก่พระบรมสารีริกธาตุสร้างขึ้นประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า วิหารแก๊บมีลักษณะโครงสร้างเช่นเดียวกับวิหารน้อยแต่เล็กกว่าขนาดสี่ห้องเปิดโถงโล่งภายในประดิษฐานพระพุทธรูป พระประธานเป็นพระพุทธรูป สลักจากหินทรายหลายชิ้นนำมาประกอบกันแล้วก็เจดีย์ก่ออิฐฉาบตั้งอยู่ ด้านหน้าวิหารหนึ่งองค์ เป็นเจดีย์ปราสาทยอด ฐานสิงซ้อน สามชั้นนะครับก็จะประมาณนี้ครับอ่าไม่ครบถ้วนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เราไปดูเจดีย์ครับ โอ้โห อ่า อ่า มีทางขึ้นไปด้วยครับ โอ้เสีย นี่ครับด้านหน้าวิหารครับ ครับ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองนี่ไง เจ้าเลยครับ โอ้โห อืม เก่าแก่มากเลยครับ อืม โอ้ ยอดครับ อืม เหมือน เหมือนพระบาทออกมาจาก โลงเผาพระเพลิงศพครับ อืม นี่ครับคาถาบูชาพระพุทธรูปปรางกราบพระบรมศพครับ ตั้งนะโมสามจบอาหังมันทามิทุระโตอาหังมันทามิธาตุโยอาหังวันทามินิพพานัสสีละสีลังอาหังวันทามิสัพพทา โอ้ปรางนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับ โอ้แปลกแปลกแปลก อืม กำลังก่อสร้างพื้นอยู่ครับ ป๊อกแป๊กก๊อกแป๊กโหอิฐอะไรเนี่ยใหญ่มาเลยเลย ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับนะเห็นไหม ที่ช่องโอ๋ดำพาเที่ยวขอจบเพียงเท่านี้ครับกับวัดสรรพยาจังหวัดชัยนาท วัดหลวงพ่อเฟื่องนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ